สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูฮะ New Yaris ฮะ เครื่อง 1.2 ตัว J ฮะ ปี 2018 สภาพนี่นางฟ้าเลย สภาพนางฟ้าเลยฮะ ปี 2018 1.2 ตัว J YARIS ATIV เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มันเริ่มมาเลยนะฮะ จากหน้ารถดูสภาพเป็นไงฮะ ป้ายแดงเลย ป้ายแดงเลย ไร้ที่ติเลย ไร้ที่ติเลยฮะดูเลย ตัวนี้เป็นตัว J นะ YARIS ATIV ตัว J นะฮะ ล้อเป็นล้อกระทะฝาครอบนะ ล้อเป็นตัว J ฮะ เป็นตัว J ดูเลยฮะ ไร้ที่ติเลย ไร้ที่ติเลย คันนี้วิ่งประมาณแสนกว่าโล เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาดู เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ฟังเสียงเครื่องพร้อมกัน เดี๋ยวพาไปดูฮะ เป็นไงฮะ คุ้มไหม เปิดตัวแค่300,000กว่า370,000คุ้มไหมปะฮะ ป้ายแดงคันนี้เท่าไหร่ผมไม่ได้เช็คราคาต้องขอโทษด้วย น่าจะประมาณ600,000เกือบ600,000คันนี้นะฮะ อ่ะฮะ ตัวใหม่นะ Active New Active Yaris Active ดูฮะสภาพเป็นไง สวยมากเลย สภาพภายนอกสวยไร้ที่ติเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในนะ เดี๋ยวตอนนี้ขอให้ดูชมทั่วคันก่อน ดูทั่วคันก่อน เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ เป็นไง ไฟหน้ายังเงาเงาใหม่ๆอยู่เลย กิ๊กกิ๊กเลย เป็นไงฮะ มาดูสภาพภายในฮะ บอกกิ๊กกิ๊กเลย กิ๊กกิ๊กเลยเหมือนไม่ได้ใช้เลย ถ้าจะเอาจริงเดี๋ยวฟอกให้ใหม่ ตอนนี้ประมาณ 98% แล้วกันฮะ 98% ฮะ ดู belt ยังใหม่อยู่เลยเป็นไงฮะ ใหม่เอี่ยมอยู่เลย ดูฮะ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์ พร้อมกันไปดูเลขไมล์พร้อมกันฮะ ดูนะฮะ ไปพร้อมกันเลย นิ่มๆเงียบๆฮะ เป็นไง เลขไมล์แค่แสนโล แสนโลเท่านั้นฮะ ไม่ได้โกหกเลย แสนโล ตัว J เครื่องเล่นฮะ มีจอฮะ เป็นไงฮะ สวยมากๆเลย โดยรวมสวยมากๆเลย สวยจริงครับ กระจกปรับไฟฟ้านะ ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันครับ เป็นไงฮะ แทบไม่ได้ยินเสียงเลย แทบไม่ได้ยินเสียงเลย อ่ะฮะ เป็นไงฮะ ไม่ได้ยินเสียงเลยจริง เป็นไงฮะ สวยจริงๆครับ คุ้มค่าจริงๆ คุ้มค่าราคาจริงๆเลย ถูกกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งนะ ครับ อย่างที่กล้วยบอกกับทุกคลิปนะฮะ ไปทุกคลิปนะฮะ ออกรถฮะ รถดี มีคุณภาพ warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุดเริ่มต้นแค่ 2.59 ครับ พอๆกับป้ายแดงเลย ดอกเบี้ยพอๆกับป้ายแดงเลย 2.59 ที่นี่ครับ กล้วยเบสท์คาร์ออโต้รถดี มีคุณภาพ warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุด ที่นี่ที่เดียวครับ กล้วยเบสท์คาร์ออโต้สวัสดีครับ